ที่นี่คือสถานที่สุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ไปด้วยกันจนนิรันดร์เถอะครับ สถานีไซฮาเตะหรือว่าสถานที่นี้จะเป็นสถานที่แห่งการพิพากษาบาป เรื่องราวจะเป็นยังไงไปดูกัน เปิดมาเราก็ได้เจอกับชายหนุ่มรูปหล่อวัยทำงานคนหนึ่ง ชื่อว่าอากินาชิฮารุ เขากำลังนั่งรถไฟกลับจากการทำงานอย่างทุกวัน ชีวิตของเขาเนี่ยวนลูปการทำงานซ้ำซากอย่างนี้ทุกวัน ซ้ำยังโดนหัวหน้าดุด่าจากการทำงานไม่ได้เรื่อง เขาเหนื่อยมาก จึงได้งีบหลับไป หากได้ยินเสียงประกาศดังเมื่อไหร่จะต้องตื่นขึ้นมาแน่นอน แต่แล้วเมื่อตื่นลืมตาขึ้นเขาก็ต้องประหลาดใจ เอ๊ะ นี่เรานั่งเลยป้ายอย่างนั้นเหรอ ด้วยความงุนงงสงสัย อากินาชิจึงเดินสำรวจรอบๆ อืม เหมือนเขาจะเจออะไรบางอย่างที่ติดอยู่บนเพดานนะ แต่เอื้อมไม่ถึง ส่วนตรงนี้ก็เป็นโปสเตอร์หนังรักหวานแหวว เป็นแนวที่อากินาชิไม่อยากดู หรือว่าอิจฉาคนเขารักกันนะสิ ตรงหน้าต่างตรงนี้ไม่เห็นวิวข้างนอกเลย ตัวข้างนอกน่าจะมืดจริงๆนะเนี่ย ไหนไปสำรวจโซนอื่นสิ หืม เราไม่น่าทิ้งกระเป๋าไว้ได้นะ อ๋อ เดี๋ยวไปสำรวจกระเป๋ากันก่อนดีกว่า ฉันจะไม่ยอมโดนดูถูกว่าเป็นพวกกากอีกต่อไป โอ้ สุดยอดเลยพี่ อ๋อ กดชิปค้างไว้จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น อ้าว แล้วประตูมันเปิดได้ไหมเนี่ย อ๋อ ไม่ขยับเลยสักนิด ประตูเหมือนมีของคล้ายนาฬิกาติดอยู่ ลองถามเจ้าหน้าที่อย่างนั้นเหรอ น่าจะไม่มีเจ้าหน้าที่ให้ถามแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ ไหนไหนดูซิว่ากระเป๋ามีอะไร เราถือกระเป๋าใบนี้ไปบริษัทได้เหรอ ไม่เห็นจำได้เลย อ่า ไหนลองค้นดูซิว่าข้างในมีอะไร อืม ผ้าเช็ดหน้าลายดอกไม้ นึกว่ามันหายไปแล้ว มาอยู่นี่ได้ยังไง มันนานหลายปีแล้วนะ ที่ไม่ได้ติดต่อกับเธอ เอ๊ะ ของใครกันนะ เฮ้ย อะไรอะ ขอโทษนะ อะไรอะ รู้สึกเหมือนได้ยินอะไรบางอย่างเลยแฮะ เออ ได้ยินเหมือนกันเนี่ย ลองคลิกตรงกระเป๋าอีกรอบสิ ทั้งๆที่ข้างในไม่มีอะไรแต่กลับหนักจนยกไม่ขึ้น อ๋อ พกหินไปทำงานทำไมเนี่ย ปุ่มหยุดรถฉุกเฉิน ลองกดดูดีไหม เออ กดแล้วกัน คงไม่จำเป็นแล้วละมั้ง ฮะ ขอบคุณสำหรับตัวช่วยที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ไหนสำรวจโซนอื่นสิ เอ๊ะ ไม่มีใครอยู่เลยเหรอ เราเจอถังดับเพลิงที่หนักน่าดู แล้วก็ไอเทมที่ติดระหว่างซอก ต้องใช้ไฟส่องกล่องที่เขียนว่าสำหรับเจ้าหน้าที่ที่มีช่องเสียบการ์ด กับเบาะคนขับที่ไม่มีใครอยู่เลย เฮ้ย สวยจริงๆ คงต้องนอนนี่ แล้วนั่งรถไฟเที่ยวแรกกลับบ้านแล้วล่ะ เฮ้ย อะไรอะ ฮะ เอ๊ะ เหมือนบรรยากาศเปลี่ยนไปลองกลับไปดูดีไหม เออ จะมีอะไรเปล่าวะ เออ งั้นสำรวจตรงนี้ให้เสร็จก่อนดีกว่าเนาะ เราก็เจอกับคู่มือการใช้งานรถไฟ ในกรณีที่ระบบฉุก ฉุกฉัก ฉุกฉักหรือเปล่านะ ก็จะมีรหัส รหัสปลดล็อกประตูอย่างนั้นเหรอ วิทยุไร้สายที่ไม่รู้การใช้งาน แต่อาจจะติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ งั้นเดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปดูว่ารถไฟโบกี้เมื่อกี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า เอ๊ะ ใครครับ ใครน่ะ หัวขาวๆเหลืองๆ เอ๊ะ เหมือนกำลังจะหลับอยู่นะ โอ้โห แล้วละเมอถึงเรื่องงานซะด้วย อือ อย่างนั้นเหรอ อ่ะ ตื่นแล้ว แล้วเราก็บังเอิญได้เจอกับทัตสึนามิชิอง หนุ่มหน้ามนคนหัวขาว ที่ดูเหมือนว่า อยู่ๆเขาก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ ทัตสึนามิเป็นรุ่นน้องในที่ทำงานเดียวกับอากินาชิ ถึงจะเป็นรุ่นน้องแต่อายุเท่ากัน เพราะอากินาชิเข้ามาทำงานก่อนแค่ไม่กี่เดือน เขาจบมหาลัยที่ดี หัวดี ทำงานเก่ง ร่าเริง ต่างจากอากินาชิที่ถูกเรียกว่ารุ่นพี่ ในใจลึกๆ ทัตสึนามิคงดูถูกอากินาชิ จึงพยายามเว้นระยะห่างออกมา เหมือนอยู่ใกล้แล้วรู้สึกไร้ค่า เลยออกห่างออกมา น่าจะดีกว่า แต่แล้วพวกเขาก็ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาเจอกันอีกครั้งในที่แบบนี้ ผมหลับจนเลยสถานีเหรอครับ หรือว่ารุ่นพี่ก็เลยสถานีเหมือนกัน อืม ใช่ ว่าจะลงที่นี่ แต่ประตูเปิดไม่ออก เจ้าหน้าที่ก็ไม่อยู่ เลยคิดว่าจะนอนที่นี่งั้นเหรอ โอ้โห จะนอนยังไงล่ะเนี่ย คิดเอาไว้ว่าจะเอางานค้างมาปั่นต่อที่บ้าน โอ้โห ทั้งที่ทำ โอ ที ก็ต้องเอางานกลับมาปั่นด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห ทัตสึนามินี่รักงานสุดๆไปเลย <laughs> อากินาชิไม่เคยทำงานแบบนี้เลย อ่า ลองใช้มือถือดูซิว่าติดต่อได้หรือเปล่า ล้วงมือถือออกจากกระเป๋า เปิดไม่ติดแฮะ เอาโดนสูบแบตไปตอนไหนนี่ เราติดต่อเจ้าหน้าที่ไปยังนะ อืม มีให้ตอบด้วยแฮะ อ่า ไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยแล้วกัน ไม่ได้ทำเลยจ้า อ๋อ เรามีโทรศัพท์ด้วยเหรอ อ่า เช็คเช็ค ไม่ว่าจะแตะตรงไหนจอก็ไม่ติด อ๋อ ทั้งสองคนมีมือถือแต่ว่ามือถือใช้การไม่ได้เลยนะ อ่า รุ่นพี่เนี่ยยังตลกเหมือนเดิมเลย ตลกยังไงวะ รุ่นพี่นี่ตลก ตลกยังไง เออ โดนพูดแปลกๆ มีวิทยุไร้สาย มันเหมือนอยู่ตรงที่นั่งคนขับปะ เมื่อกี้เป็นโทรศัพท์ มันยากจริงๆด้วย คงพอไม่ได้พูดคุยกันนานแล้ว เลยไม่สามารถพูดคุยอย่างเป็นธรรมชาติได้ แย่ชะมัดอยากกลับบ้านเร็วๆแล้ว โอ้ เดี๋ยวก็คงจะได้กลับบ้านแล้วนะเนี่ย งั้นตอนนี้เราไปดูตรงวิทยุก่อนว่าจะทำอะไรได้บ้าง ไหนๆ กดศูนย์เพื่อติดต่อสำนักงาน โอเค กดศูนย์สิ ห้ามออกไปข้างนอกนะ หยุดนะ ห้ามออกไปข้างนอก เอ๊ะ อย่าออกไปเด็ดขาด เอ๊ะ เป็นคำขู่หรือว่าคำเตือนล่ะครับเนี่ย เสียงถูกตัดสายไป อืม แอบน่ากลัวนะคะเนี่ย ก็ดูเหมือนว่าเราจะติดต่อกับใครไม่ได้เลย ทัตสึนามิเลยคิดว่าข้างนอกรถไฟอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้ว อากินาชิกังวลขึ้นมาว่าถ้าออกไปข้างนอกจะเป็นอันตรายหรือเปล่า จากคำเตือนในสายโทรศัพท์ ทัตสึนามิเลยอธิบายว่าเราจำเป็นต้องรู้ว่าอย่างน้อยที่นี่คือที่ไหน เราจะได้รับมือได้แบบทันท่วงที ซึ่งในส่วนของตัวอากินาชิเองเนี่ยก็แอบคิดในเชิงเปรียบเทียบกับตัวเองว่าทัตสึนามิเนี่ยรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้าได้ดีกว่า แต่ถึงอย่างไรอากินาชิก็ชวนให้พวกเราไปสำรวจกันต่อก่อนดีกว่า เออ ไอรหัสตรงนี้คืออะไรอะ รหัสสำหรับประตูตรงนั้น ประตูตรงไหนอะ อันนี้เหรอ อ๋อ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะ หรือว่าจะเป็นประตูอีกโบกี้หนึ่ง ไว้เดี๋ยวเราลองเปิดไปดูดีกว่า ไหนลองออกมาก่อนสิ เอ๊ะ ไอตรงปิ๊งปิ๊งนี่จะมีอะไรเปลี่ยนปะนะ เหมือนมีอะไรสักอย่างติดอยู่บนเพดาน สองคนน่าจะเอาไหว อืม ขอขี้คอหน่อยแล้วกัน <laughs> เหนื่อยหน่อยนะทัตสึนามิ ล้อเล่นแต่คิดจริง ว่าไงว่าไง อ๋อ สุดท้ายก็ให้ขี่คอ อ๋อ สูงกว่ารุ่นพี่อีกเหรอเนี่ย โอเค โอเค ไปไปลอง อ่า งั้นโทษทีนะทัตสึนามิคุง เออ น่าจะหยิบอะไรสักอย่างมาได้แล้วนี่ หลังนายโอเคเปล่า อ่า โอเค <laughs> แอบชมด้วยนะว่าทำไมดูดีถึงขนาดนั้น เราได้ ไอ ดี card ของพนักงานมาแล้ว น่าจะต้องเอาไปใส่ตรงโบกี้รถไฟนะ อ๋อ นี่หน้า item เออ เรากดดูได้หมดเลยนะว่าเราได้ item อะไรมาบ้าง เรามีโทรศัพท์มือถือด้วย โอ้ เป็นเครื่องที่ออกรุ่นที่สามแล้ว เออ รุ่นนั้นหรือเปล่า โทรศัพท์ไอใหญ่ยาโห ใครเคยเล่นบ้าง โอเค ที่เหลือก็เป็นภาชนะกับ ไอ ดี card ของพนักงาน ไอรหัสที่ทัตสึนามิบอกอะ น่าจะมาใช้ที่ประตูตรงนี้หรือเปล่า อ่า นั่นไง ต้องใส่รหัสที่ประตูจริงด้วย อ๋อ น่าจะต้องตามหาเบาะแสคำใบ้มาเปิดนะ แล้วกระเป๋าเราล่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหม ทำไมมันหนักขนาดนี้เนี่ย อะไรกันครับ มีใครลืมไว้หรือเปล่า ของเราเอง <laughs> อากินาชิจำไม่ได้ เออ มั่นใจในตัวเอง เชื่อมั่นในความทรงจำ โอเค จะเชื่อมั่นเอาไว้นะ ทัตสึนามิ หน้าต่างเองก็เปิดไม่ได้สินะ ถ้าทุบกระจกก็ออกไปได้ โอ้โห อย่าเลย ทัตสึนามิ เราไปดูซิว่า ไอ ดี การ์ดนั้นจะเสียบตรงช่องนั้นได้หรือเปล่า อ่ะมามาไหนลองดูซิ มันพอดีกับช่องนี้เลย เสียบเข้าไป เป็นไง ประตูเปิดออก <laughs> มีแต่ขยะ อืม ได้รับไฟแช็กมาด้วย ให้แสงสว่างในที่ที่จุดไฟได้ แล้วไฟเผาด้วย โอเค ต่อไปเป็นยังไง เดี๋ยวลองสำรวจไปว่ามีอะไรบ้าง เพราะว่าเรายังไม่ได้รหัสคำใบ้ที่จะเปิดประตูเลย บางทีเราลองกดกดไปสักปุ่มน่าจะขยับบ้างนะ พี่ขับคงสู่ขิตเละเป็นลูกชิ้นแน่นอน อากินาชิมีใบขับขี่รถจักรยานยนต์ รู้อยู่แล้วล่ะครับ เอ๊ะ เราเคยบอกไปตอนไหน จากนั้นเราก็เดินตามหาเบาะแสเพื่อจะไปไขรหัสตรงประตู แต่แล้วเราก็ได้พบกับเหตุการณ์บางอย่างที่จะทำให้เรารู้สึกสะพรึง จู่ๆไฟก็ได้ดับลง ทัตสึนามิจึงเอาไฟแช็กเปิดเพื่อส่องแสงสว่าง เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย กองเลือดหรือกองอะไรอ่ะ โอ้โห แอบสยองอยู่นะเนี่ย โห อากินาชิจะอ้วกเลยอ๋อ โอ้โห เออ ไม่มีอะไรจะให้อ้วกออกมา โอเค เราก็ใจนาย อากินาชิ รุ่นพี่ไหวไหมครับ ดูจากอาการไม่ค่อยดีเลย ถ้านี่มันฝันแล้วก็ช่วยตื่นเร็วๆทีเถอะ โอ้โห มันเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้ที่มันอยู่ตรงหน้าเราอะ แล้วนี่มันคือกองเลือดหรือกอง เอ่อ dead body กันนะ <laughs> ฮะ หืม อะไรเกิดขึ้นอีกคะเนี่ย ขอร้องล่ะ ช่วยหยุดที หือ เอ๊ะ นี่มันอะไรอะ จุดจุดคุงขอโทษ เอ๊ะ เหตุการณ์นี้มันเกี่ยวกับเราหรือเปล่านะ เออ ไม่แน่ใจเลยแฮะ เออ เรารู้สึกแย่มากเลย มันคือความฝันหรืออะไรกันแน่นะเนี่ย นั่นสินะ เหตุการณ์นี้มันจะเกี่ยวกับความทรงจำที่เราเคยมีหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเลย เป็นเหมือนแบบผู้หญิงที่ถูกฆ่า แล้วประเด็นคือเหมือนมีแค่เราที่มองเห็นภาพนี้ด้วยนะ ผู้หญิงเมื่อกี้เหมือนกับเธอมากเลย เธอคนไหนอีกนะเนี่ย โอ้ ถ้าเราเจอนี่มันเป็นภาพติดตาได้เลยนะเนี่ย อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราแบบไปเดินสำรวจดูรอบๆตรงอื่นว่ามันจะมีอะไรอีกไหม อ๋อ ตรงนี้ใช้ไฟแช็กส่องสว่างได้ อ๋อ เป็นรหัสเลขหนึ่งหก น่าจะเป็นรหัสตรงประตูตรงนั้นนั่นแหละเนาะ เหลืออีกสองเลขที่ต้องตามหาโปสเตอร์หนัง ถ้าปล่อยไว้แบบนี้แล้วก็ต้องแย่แน่เลย ใช้กระดาษแผ่นนี้เช็ดได้ อ๋อ มันเช็ดได้ด้วยเหรอ อ๋อ โอ้โห ดูขนาด ขนาดโปสเตอร์กับกองเลือดพวกนั้นมันได้เหรอวะ ทัตสึนามิ เออ อ่ะลองดูซิว่ามันจะได้จริงๆไหม เรามาทำความสะอาดกันเถอะครับ เออ จริงๆเหรอวะเนี่ย อ่ะ โปสเตอร์หนังรัก หวานแหวว เช็ดดูซิ แค่นี้ก็สะอาดเอี่ยม โอ้โหโคตรสุดยอด ยิ่งกว่าไม้ม็อบถูพื้น อ่ะ เราก็ได้รหัสมาเพิ่มแล้ว ดูเหมือนว่าจะเป็นเลขห้าสองนะ อาจจะไปเปิดตรงประตูได้แล้วก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปเปิดดูก่อนว่าทั้งหมดที่เราได้มาเนี่ย มันจะเปิดได้จริงๆหรือเปล่า เลขหลักแรกคือเลขหนึ่ง แล้วก็หก ห้า สอง อ่ะ เปิดได้ไหม อืม ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมถึงไม่ได้ผล อาจจะมองผิดด้านก็ได้ ผิดด้านเหรอ หรือว่าจะเป็น ห้าสองหนึ่งหก กันนะ สลับด้าน ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อ หรือว่ามันสลับด้านตัวเลข ห้าสอง เป็นสองห้าหรือเปล่า เออ อีกด้านหนึ่งก็เป็น หนึ่งหก สลับเป็น เก้าหนึ่ง ปะ คือดูจากมุมและรอยฉีกแล้วเนี่ย สองอันนี้มันน่าจะต่อกัน เลขข้างหน้าน่าจะเป็น สองห้า แล้วข้างหลังก็น่าจะเป็น เก้าหนึ่ง เดี๋ยวลองไปใส่ดูก่อนนะ อ่ะ มาลองดูสิ สอง ห้า เก้า หนึ่ง เฮ้ย ได้แล้ว เท่านี้เราก็ออกจากที่นี่ได้แล้ว เก่งมากเลยครับ สมกับเป็นรุ่นพี่ อืม แต่ว่าเราจะออกไปดีไหมนะ มีให้เลือกแฮะ ก็คงจะต้องออกแหละ เอาตามเนื้อเรื่องไป เมื่อเปิดประตูออกมา ทุกอย่างจะต้องเป็นปกติแน่นอน เราภาวนาให้เป็นแบบนั้น แต่ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไปตามดั่งคำภาวนา เมื่อประตูเปิด อากินาชิ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปหมด ไม่ใช่สถานีรถไฟอย่างที่เคยขึ้น ไม่มีข้างนอก ถึงแม้จะออกจากรถไฟหรือสถานีได้ ก็ไม่มีความหมาย แม้แต่ทัตสึนามิก็ยังดูสิ้นหวัง นี่มันคือเรื่องอะไรกัน แล้วมันคือเรื่องจริงใช่หรือไม่ มันจะต้องไม่เป็นอะไรครับ จะต้องมีทางออกที่ไหนสักที่ เราไปต่อกันดีกว่าครับ อืม ตรงนี้คุยได้ด้วยแฮะ ถังขยะเหรอ อ๋อ มีให้เลือกด้วยแฮะว่าจะล้วงหรือไม่ล้วง ล้วงถังขยะเนี่ยนะอ่ะลองล้วงดูมีอะไรโหยล้วงเสร็จแล้วนี่ต้องไปหาที่ล้างมือไหมเนี่ยอ๋อเป็นตั๋วเหรอตั๋วสีแดงไซฮาเตะอ๋อนี่ไงสถานีไซฮาเตะโอ้เราอยู่กันที่นี่อย่างนั้นเหรอว้าดูน่าขนลุกยังไงก็ไม่รู้นะครับไอ้นี่น่าจะใช้ได้ในสักที่นะเอาติดมือไปด้วยเลยแล้วกันเฮ้ยอะไรเนี่ยเกิดอีเวนต์อะไรอีกไหมคะเนี่ยอะไรน่ะหัวมันปวดไปหมดอากินาชิเป็นอะไรนายทำใจดีๆไว้นะรุ่นพี่เป็นอะไรไปครับตัวเราลอยไปไกลแสนไกลไม่ไหวเลยนะเด็กสมัยนี้ไม่มีความมุ่งมั่นกันเอาซะเลยให้คำแนะนำนิดๆหน่อยๆก็ทนไม่ไหวเป็นโรคซึมเศร้ากันหมดตอนสมัยฉันสาวๆน่ะนะ รถไฟขบวนที่ศูนย์กำลังวิ่งผ่านสถานีนี้หัวหน้าอย่างนั้นเหรอน่าจะเป็นหัวหน้าของอากินาชิกับทัตสึมิอะไรน่ะเมื่อกี้มีคนตกลงไปในรางรถไฟก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราเห็นแค่คนเดียวนะเหมือนทัตสึนามิจะไม่เห็นผู้หญิงคนเมื่อกี้เหมือนหัวหน้ามากๆเลยเออน่าจะเป็นหัวหน้าแกปะอากินาชิรุ่นพี่ครับผมรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดีเลยการที่มันมีตั๋วแสดงว่าต้องมีช่องตรวจตั๋วอยู่ที่นี่อ่าก็เป็นไปได้มันมีจริงๆเราก็น่าจะออกจากที่นี่ได้ลองหากันเถอะครับถ้าเราออกไปที่ช่องตรวจตั๋วได้แล้วเราจะกลับบ้านได้ยังไงกันล่ะเออก็น่าคิดนะเดี๋ยวลองสำรวจดูรอบๆว่าข้างนอกนี้มันมีอะไรบ้างเราก็สำรวจเจอห้องตรวจตั๋วนะแต่ว่ามันมีคำเตือนว่าห้ามลงไปอันตรายขั้นสุดพบเหตุเพลิงไหม้เจอศพเจ้าหน้าที่สองศพและผู้โดยสารหนึ่งศพพบอุบัติเหตุคนกระโดดลงรางรถไฟในขณะรถไฟกำลังวิ่งและป้ายสถานีรถไฟไซฮาเตะที่เราไม่เคยได้ยินชื่อสถานีแห่งนี้เลยในอีกไม่ช้าบุคคลอันตรายกำลังจะมาถึงเพื่อความปลอดภัยโปรดยืนอยู่หลังเส้นสีเหลืองเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยมีผีไล่ด้วยเหรอวะอุ้ยผมรู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดียังไงไม่รู้ครับเออเหมือนกันเลยทัตสึนามิโหยมันมีผีวิ่งไล่ตามเราด้วยเหรอวะเนี่ยโอเคกดชิปจะวิ่งเร็วใช่ไหมไปทัตสึนามิโอ้ยผีวิ่งไล่เออเออ เราหลบทันครับ วิ่งวิ่งต่อไป ต้องหนีต้องหนีต้องหนีให้พ้นนิดเดียวอีกแค่นิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นวิ่งจนขาพันกันไปหมดร่างกายก็จะเสียการทรงตัว อย่าบอกนะล้มจริงๆด้วยอ๋ออากินาชิอย่าเพิ่งตายนะอุ้ยรุ่นพี่ตั้งสติไว้นะครับทัตสึนามิดึงแขนอุ้ยขอบใจนะทัตสึนามิจังหวะตกหลุมรักเป็นอย่างนี้แหมเป็นรุ่นน้องที่ดีเลยทีเดียวอ่ะสุดท้ายเราก็เข้ามาในรถไฟได้เหมือนเป็นคนละโบกี้กันเลยนะเนี่ยพวกที่นั่งนี่ไม่เหมือนกับที่เรานั่งมาตอนแรกเลย ดูเหมือนว่าอากินาชิยังตั้งสติไม่ได้จึงเผลอผลักทัตสึนามิออกพอได้สติจึงขอโทษทัตสึนามิ อากินาชิรับรู้ได้ว่าเป็นสัญชาตญาณของการป้องกันตัวความรู้สึกที่หวาดกลัวในความตายเป็นเรื่องจริงและคอยกัดกินใจทั้งสับสนและกลัวจึงเผลอไปผลักทัตสึนามิเข้า ทำให้ใจยิ่งหนักอึ้งด้วยความรู้สึกผิดบาป ฉันขอโทษนะ ที่เอาแต่สร้างความเดือดร้อน ฉันมันแย่ทั้งที่นายช่วยเอาไว้ ฉันจะพยายามไม่เป็นตัวถ่วงของนาย ในขณะที่อากินาชิกำลังฟุ้งซ่านไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นรุ่นพี่ ใจเย็นก่อนครับ ทุกอย่างจะต้องไม่เป็นอะไรแน่นอนครับเนอะ ถ้าไม่มีรุ่นพี่ ผมคงท้อไปนานแล้ว มีรุ่นพี่อยู่ด้วยแล้วมันดีกว่าจริงๆครับ เพราะงั้นได้โปรดอย่าพูดแบบนั้นอีกเลย ถ้ามีรุ่นพี่อยู่ด้วยกัน ทุกอย่างโอเคแน่นอน ผมคิดแบบนั้นครับ ผมไม่คิดว่ารุ่นพี่เป็นตัวถ่วงเลย ทำใจให้สบายเถอะนะ แล้วรุ่นพี่ล่ะ รู้สึกยังไงเวลาอยู่กับผม คิดว่าจะต้องไม่เป็นอะไรแน่ เพราะเรามีทัตสึนามิ อืม ฉันสงบจิตใจได้บ้างแล้ว ผมดีใจที่รุ่นพี่รู้สึกแบบนั้นนะครับ ถ้าเราร่วมมือกันจะผ่านไปได้แน่นอน โห ฉากเมื่อกี้มันก็ทั้งแบบให้กำลังใจแล้วก็รู้สึกขนลุกไปในตัวเลยนะเนี่ย เหมือนเราจะรู้ความรู้สึกของทัตสึนามิที่มีต่ออากินาชิมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว เขาก็คงแบบพยายามที่จะอยู่ข้างๆอากินาชิไปเรื่อยๆ ก็ดูเหมือนว่าอากินาชิเนี่ยกำลังเอเอว่าทัตสึนามิเนี่ยเขาประดิษฐ์คำพูดเสแสร้งใส่ตัวเขาหรือเปล่า แต่ก็เออหมอนั่นก็คงกำลังพูดอย่างจริงใจออกมา ถึงจะรู้สึกผิดแต่ว่าเราจะมาแสดงความอ่อนแอแบบนี้ไม่ได้ อืม มันจะต้องไม่เป็นอะไรแน่นอน ใช่แล้วครับ เพราะผมจะคอยตามรุ่นพี่อยู่เสมอ งั้นเรามากลับบ้านด้วยกันเถอะ แน่นอนครับ รุ่นพี่ ก็คืออากินาชิเนี่ยก็คงพยายามจะลองเลียนแบบทัตสึนามิดู ตัวทัตสึนามิเองก็คงกลัวเหมือนกัน แต่ก็พยายามข่มความกลัวแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับอากินาชิ แล้วอากินาชิก็คิดว่าการที่ได้มีใครสักคนอยู่ข้างๆ มันคงจะดีแล้วเหมือนกัน แล้วมันก็ดีแล้วที่มีทัตสึนามิคอยอยู่ข้างๆเขา ขอบใจนะทัตสึนามิ ฉันเองก็คิดว่าดีแล้วที่มีนายอยู่ ขอบคุณครับรุ่นพี่ อ๋อ ก็คือต่างฝ่ายต่างขอบคุณกันนั่นเอง น่ารักดีนะเนี่ย แล้วทำไมนายต้องมาขอบคุณฉันล่ะ คือว่าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ครับ จะว่าไปในนี้มันมืดสนิทไปเลยนะ ถ้ามองจากข้างๆไม่เห็นก็เพราะแบบนี้สินะ เหมือนตู้ที่นั่งปกติกับตู้ที่นั่งพิเศษจะใช้ระบบไฟแยกกันสินะครับ ถ้างั้นเรามาหาที่เปิดระบบไฟฟ้ากันก่อนเถอะครับ เออ ตรงนี้มันมืดจริงนะ เดี๋ยวเราต้องไปหาระบบเปิดไฟฟ้ากัน อ่ะ เสียงในหัวอากินาชิมาอีกแล้ว เรามัวแต่จมดิ่งคิดอยู่แต่เรื่องของตัวเองเราไม่อยากจะยอมรับความอ่อนแอของตัวเอง เลยเอาแต่ก้มหน้าอยู่กับความเศร้า แต่ทัตสึนามินั้นไม่เปลี่ยนไปเลยแม้แต่นิดเดียว เขาก็เป็นแบบนั้นมานานแล้วทั้งอ่อนโยน มองโลกในแง่ดี มอบความกล้าให้กับเรา เราเองก็ต้องทำแบบนั้นบ้าง บ้าง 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 อ่ะ มา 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 เริ่มเริ่ม boost boost energy energy อ่ะ กระเป๋าของใครกัน ลองดูข้างในไหม ลอง เฮ้ย ได้ตังค์ด้วย ห้าร้อยเยน แล้วประเด็นคือเขียนว่ายืมด้วยนะ ยืมมันต้องคืนปะเนี่ย ไม่มีอะไรวางอยู่มีตู้กดน้ำอัตโนมัติด้วยครับ หิวน้ำจังเลยนะ แต่ว่านี่มันไม่มีไฟก็ไม่ติดละสิครับ ไม่เลี้ยงหรอก เราอุตส่าห์ยืมตังค์คนอื่นมา เราก็เดินสำรวจจนมาถึงชั้นสองของรถไฟ สิ่งแรกที่เจอคือแจกันที่มีดอกไม้สีขาว ทัตสึนามิบอกว่ามันคือดอกฮารุจิองที่มีภาษาดอกไม้คือความทรงจำแห่งรัก มันเป็นแค่วัชพืชที่ดูน่ารักดี อ่ะฮะฮะมันคือเสียงหัวเราะแห้งเหรอเนี่ย แล้วที่มีเหล้าราคาแพงวางเรียงราย อากินาชิเห็นแบบนั้นก็นึกถึงความทรงจำที่ไม่ดี เกี่ยวกับงานเลี้ยงต้อนรับที่อากินาชิเมาจนอ้วก ภาพวาดสามคนที่จมอยู่กองเพลิง หลังรูปมีช่องว่างใส่มีดสนิมเขรอะมันมีทั้งสนิมและคราบสีดำ อากินาชิจึงสงสัยว่าเป็นคราบอะไรบางอย่าง และก่อนหน้านี้เคยเอาไปใช้ตัดบางสิ่งมาแล้วทัตสึนามิเลยเสนอว่าเราอาจจะได้ใช้มีดเพราะปลายมันแหลม ถึงแม้ว่าอากินาชิจะไม่โอเคกับมัน แต่ก็เอาติดตัวไว้ เมนูวันนี้คือพายแอปเปิลและไวน์แดง วัตถุดิบคือแอปเปิลและไวน์แดง โปรดนำวัตถุดิบของท่านมาลงมือทำด้วยตัวเองเองเองโหนี่เรานอกจากจะต้อง survival แล้วต้องมาทำอาหารอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวไว้ลองหาวัตถุดิบมาดูแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาสำรวจในพื้นที่ถัดไปหน่อยแล้วกัน ห้องน้ำประตูเปิดไม่ได้ อ่ะ ห้องน้ำชายก็ประตูเปิดไม่ได้ ถ้าปวดท้องจะทำยังไง เอ้า พอคิดแบบนั้นแล้วปวดท้องขึ้นมาเลยเหรอ อ๋อ มีกันอยู่แค่สองคนไม่ต้องสนใจก็ได้ จะไม่สนใจได้ยังไงวะ ถัดไปก็เป็นห้องสูบบุหรี่ มันไม่เข้าใจข้อดีของการสูบบุหรี่เลย กลิ่นก็เหม็น อืม ผมก็คิดเหมือนกันเลยครับรุ่นพี่ ทำไมทำหน้าตาดูมีพิรุธแปลกๆนะเนี่ย อ่า ตรงนี้มีหน้าต่างแบบเปิดปิดได้ด้วย อ่า แล้วตรงนี้เป็นกระจก มันฉายภาพหน้าอันซีดเซียวของเรา ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเป็นพิเศษ อุ๊ย แอบหลอน รู้สึกได้ถึงสายตาที่มองมาจากกระจก เอ๊ะ เฮ้ย เธอยืนยิ้มอยู่ด้านหลังของเรา ใครอะ จู่ๆก็เห็นภาพหลอนแล้วเหรอเนี่ย เอ้ย น่ากลัว เอ้า หายไปแล้ว ใครอะครับ เป็นอะไรกับเรา พี่น้องหรือแฟน อะ แล้วตรงนี้ล่ะคืออะไร ห้องควบคุมรถไฟที่มีช่องกุญแจพังอยู่ นี่มันกุญแจธรรมดาเปิดไม่ได้ ถ้ามีของบางๆ ก็คงสะเดาะกุญแจได้ ทำได้ด้วยเหรอ ทำตามในหนัง ถ้าใช้มีดก็เปิดกุญแจได้ อ่า เซียนนะเนี่ย ไหนลองดูซิ เปิดได้แล้ว เข้าไปกันเถอะครับรุ่นพี่ ทำไมหมอนี่มาดูเซียนจังเลย ดูแล้วลองเลียนแบบนี้ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ นั่นน่ะสิ เซียนหลายอย่างเลยนะเนี่ย ทัตสึนามิ อะไรน่ะ นี่มันบรรยากาศหนักอึ้ง แล้วนั่นมันอะไรน่ะ กลิ่นแปลกๆ เหมือนอะไรสักอย่างที่โดนเผา รู้สึกแย่สุดๆ รุ่นพี่ถ้าไม่ไหวก็อย่าฝืน ผมคอยช่วยอยู่นะ ใจนะ มันเป็นกลิ่นเหม็นหืนที่เราไม่เคยได้กลิ่นมาก่อน กลิ่นเลือด หรือว่าไม่ห้ามคิดเด็ดขาด อ่า โอเค เหมือนเราจะต้องแก้ puzzle นะ ให้แบบระบบไฟฟ้ากลับมาทำงานได้ สีขาวมาก่อนสีน้ำเงิน สีแดงไม่ได้อยู่ลำดับแรก สีขาวมาหลังสีแดง เอ่อ ดูจากไอ้ตรงสี่เหลี่ยมที่มีสีสีแล้วอะ คือเขาไม่ได้พูดถึงสีเหลือง สีเหลืองเนี่ยมันน่าจะมาเป็นอันดับแรก แล้วก็สีเขียวอยู่ลำดับสุดท้าย อ๋อ ไหนเราคุยกับทัตสึนามิได้ปะ รุ่นพี่ถ้าอยากได้ความช่วยเหลือก็มาหาผมได้ อ๋อ เราขอคำใบ้อะไรได้ โอเค เดี๋ยวลองคิดเองดูก่อนละกัน คือเรารู้อยู่แล้วว่าสีเหลืองเนี่ยมันจะมาเป็นอันดับแรก สีขาวมาก่อนสีน้ำเงิน แต่ก็มาหลังสีแดง สีแดงไม่ได้อยู่ลำดับแรก ก็แสดงว่าเหลืองแดงขาวน้ำเงินเขียว อ่ะ อาจจะเป็นไปได้ เดี๋ยวลองไปกดดูก่อนว่ามันได้หรือเปล่า กดเหลือง แดง แล้วก็ไป ขาว น้ำเงิน เขียว อ๋อ น่าจะได้แล้ว อ๋อ ไฟติดแล้ว ระบบไฟกลับมาใช้ได้แล้วนะครับ อ่า อากินาชิน่าจะตกใจว่าเหมือนห้องนี้เต็มไปด้วยคราบเลือดหรือคราบอะไรสักอย่างนะเนี่ย ว่าแล้วเชียวห้องนี้น่ะ ทัตสึนามิไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอ รีบออกไปกันเถอะ เราก็เดินสำรวจห้องนี้ไปสักเล็กน้อย สิ่งที่เจอก็คือของมากมายที่มันอยู่ในตู้ คราบสีแดงก่ำที่ติดอยู่ที่เครื่องจักร สัญญาณเตือนไฟไหม้ถูกทำลาย แล้วก็ของมากมายที่ถูกเผาไหม้จนหมด เฮ้ย แกน่ะ ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ รีบไปตายซะ แกน่ะมันขยะแขยงจริงๆ เฮ้ย ใครมาพูดอะไรกับเรา เอ๊ะ เมื่อกี้นี่มันอะไรกัน พวกเราน่ะ เป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ ทางนั้นแล้วก็ โห คำพูดมากมาย ความหมายไล่ให้เราไปตาย เฮ้ย เอ้า ไฟไหม้เหรอ เอ้า อยู่ดีๆก็ไฟไหม้ ได้ยังไงเนี่ย เอ้า แล้วเราจะออกไปยังไงเนี่ย รีบไปข้างนอก โอเค ไปยังไงเนี่ย เหมือนมีไม้ติดอยู่ เปิดประตูไม่ได้ ทำไงดี ใช้ไฟแช็กจุดไฟในตอนนี้เนี่ยนะ เออ เอาลองใช้ซิ พยายามเอาไปจุดไฟ อ๋อ มันมีไม้กั้นอยู่ แล้วเราจะเอาอะไรมาเปิดได้อีกวะเนี่ย โอ้ย เออ ปิ๊งปิ๊งเต็มไปหมดเลย เอาอะไรดีวะ เออ ตรงนี้ได้ไหมวะ เผาไหม้จนหมดอะไรล่ะ ก็เผาแล้วเผาอีกเนี่ยนะ สายไฟยุ่งเหยิง โอ้ย อะไรเนี่ย อีปิ๊งปิ๊งไม่ได้ช่วยอะไรเลย โอ้ย สุดท้ายก็ตาย เออ อ่ะ มาลองใหม่ดู ไอ้มุมขวาบนนี่น่าจะมีอะไร มีของที่เราพอใช้ได้ไหม น้ำมันเครื่องจักร อ๋อ เอามาจุดไฟราดให้มันเปิดได้เหรอวะ ไม่ใช่ว่าไฟมันจะลามเหรอ อ๋อ ราดน้ำมันแล้วก็เผาไฟ แล้วก็อย่าบอกนะว่าออกมาได้ด้วย โอ้ยเหลือจะเชื่อ เฮ้ยเฮ้ยไอตัวเชื้อโรคมาแล้วว่ะ อีน่าขยะแขยงว่ะ พออากินาชิมันเดินผ่านแล้วมีกลิ่นเหม็นตุเลยนะเนี่ย จริงอ่ะ แกนี่มันสกปรกจริงๆ อย่ามาโรงเรียนอีกนะเว้ย เฮ้ย แกเนี่ยช่วยไปตายสักทีจะได้ไหม โรงเรียนที่เราเจอเป็นประจำ ห้องเรียนที่เราเจอเป็นประจำ ยังมีแต่คำประนานเหยียดหยามไม่ซ้ำ เฮ้ย เผลอไปโดนโต๊ะของมันอ่ะ อีขยะแขยงไม่ไหว เฮ้ย บอกให้หยุดไง มันเหม็นนะเว้ยในอดีต อากินาชิผู้น่าสงสารต้องโดนรังแกทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดนสงสัยว่าเอาเรื่องต่างๆไปฟ้อง จนต้องมีคนเข้าห้องปกครอง พวกที่คอยทำร้ายสงสัยในตัวอากินาชิ จึงรุมซ้อมอากินาชิจนบอบช้ำไปทั้งร่างกาย ทั้งๆที่ปฏิเสธไปแล้วว่าไม่เคยทำ ซ้ำ พวกเพื่อนร่วมห้องคนอื่นก็ไม่กล้าเข้าไปช่วย เพราะกลัวจะโดนติดร่างแหไปด้วย เขาไม่กล้าตอบโต้ เพราะก็ไม่อยากเป็นเหมือนกันกับพวกนั้น ได้แต่อดทนไม่ให้กลายเป็นเรื่องใหญ่เราน่ะเป็นมนุษย์เหมือนกัน พวกนั้นคงลืมไปแล้วว่าเคยทำอะไรไว้บ้าง แต่คงไม่ได้คิดแต่แรกด้วยซ้ำว่ามันคือการกลั่นแกล้ง แต่เราน่ะไม่เคยลืมเลย ทั้งความโกรธแค้น ความกลัว ความสิ้นหวังในตอนนั้น มันยังคงเป็นคราบสีดำที่สะสมอยู่ในช่องท้อง รุ่นพี่ครับ ผมว่าพักผ่อนกันหน่อยไหม ขอโทษ ไม่เป็นไร ไปกันต่อเถอะ เอาล่ะทุกคน เราขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย ฝากทุกคนติดตามต่อใน part ที่สองด้วย ในคลิปนี้ก็ขอพักไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วเจอกัน